I O นะครับผม I O คือ Input กับ Output นะครับ มี สอง แบบ แบบแรกนะครับเป็น I O กับ Memory ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะครับ แบบที่ สอง เป็น I O กับ Memory เป็นสิ่งเดียวกันนะครับ โดย Memory กับ I O นะครับ ที่แยกออกมาจากกันคือดังรูปเลยนะครับ โดย Memory กับ I O มีค่า address ที่ซ้ำกัน ต่อมานะครับ Memory Request กับ I O Request นะครับ จะทำงานขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ส่วนไหนในการทำงานนะครับ การทำงานของ read และ write ก็เช่นกันนะครับผม ดังนั้นเราจะสร้าง logic ให้ Memory กับ I O ทำงานไม่พร้อมกัน และ read and write ทำงานไม่พร้อมกัน โดยเราจะต่อ OR gate เข้าไปที่ I O request นะครับ และอีกขาหนึ่งเข้า R เข้า read หรือ write นะครับ โดยเราจะใช้ OR gate สองตัว โดยการกรอกข้อมูล read และ write ต่อมาจะแยกเข้า ROM หรือ RAM นั้น เราจะใช้ ไอ ซี หนึ่งเก้าสาม counter นะครับ ต่อเข้ากับ chip select นะครับ คือ ซี เอส นะครับ ทางฝั่ง output ครับผม
ต่อไปนะครับจะเป็นการแสดง output ของข้อมูลนะครับ เริ่มแรกครับ เอา OR gate ตัวที่ หนึ่ง ต่อเข้ากับ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบห้า ของ address bus ที่ส่งมาจาก ซี พี ยู แล้วต่อเข้าขา OR gate ตัวที่ สอง โดย เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบห้า นะครับ ต้องมีค่าเป็น ศูนย์ ทำให้ OR gate จะมี output เป็น ศูนย์ ครับ แล้วนำไปต่อกับขา OR gate ตัวที่ สอง ส่วนอีกขาของตัวที่ สอง นะครับ จะต่อเข้ากับ I O write เมื่อดูจาก timing diagram นะครับ ดังภาพนะครับ เมื่อ ซี พี ยู ครับ ส่งคำสั่งผ่าน address bus I O จะ request และ ดับเบิลยู อาร์ จะทำงาน ดังภาพนะครับที่ได้เขียนไว้ I O write ครับ จะส่ง logic ศูนย์นะครับ เข้าที่ O R gate ตัวที่ สอง ซึ่งจะทำให้ clock ทำงานเมื่อขอบขาลงครับ ขอบคุณครับ